ในท้ายที่สุดครับทางสำนักงานอัยการสูงสุดครับมีมติยื่นอุทธรณ์คดีมาตรา 112 ของคุณทักษิณชินวัตรนะครับหลังจากที่ยื้อมานานนะครับขอขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์มานานวันนี้ครับมีมติเด็ดขาดในการยื่นอุทธรณ์คุณทักษิณมาตรา 112 ถามว่ากระบวนการจะเป็นยังไงต่อกระบวนการก็แม่นะครับก็น่าจะไม่เกี่ยวผมพูดอย่างนี้นะครับหมายความว่าถ้าคุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษไม่ว่าจะกรณีทั่วไปหรือกรณีเฉพาะรายนะครับถ้าเป็นกรณีทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าวันที่5 ธันวามีพระราชทานอภัยโทษที่เขาเรียกกันว่ากรณีทั่วไปนักโทษทุกคนเข้าเกณฑ์ นะครับย่อมได้รับสิทธิ์ในการที่จะพิจารณาลดโทษถ้าคนเหลือโทษไม่เกิน1 ปีอายุ70 ปีขึ้นไปนู่นนี่นั่นเหมือนคุณทักษิณก็ได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนั้นส่วนถามว่ากรณีของมาตรา 112 มาตรา 112 คุณทักษิณชนะแล้วในชั้นต้นเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีการควบคุมตัวไม่จำเป็นจะต้องไปยื่นประกันตัวอะไรอีก เอาเป็นว่าถ้าได้รับอภัยโทษแล้วออกพ้นมาคดี 112 ก็สู้ไปครับมีอุทธรณ์ฎีกาสู้ไปถึงฎีกานะครับก็ต้องอธิบายขยายความแบบนี้ให้กำลังใจทุกฝ่ายครับ